สวัสดีครับผมโจนะครับ มี ทีมงานของเรานะครับสอบถามเกี่ยวกับการจัดเก็บขยะของวัดโพกลางนางั่วนะครับซึ่งจริงๆการเก็บขยะเนี่ยจริงๆผมได้กำชับร้านค้าไปหลายรอบแล้วนะครับว่าให้เก็บกับทุกตลาดนะครับทุกตลาดนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะบางตลาดนะครับมันไม่ได้หมายความว่าเราสามารถ จ้างคนเก็บได้หรือไม่ได้นะครับมันเป็นการเขาเรียกว่าลดปริมาณของขยะลงนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตดูนะฮะ ในแต่ละที่เนี่ยนะครับขยะที่ เข้ามาเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับมีปริมาณเยอะมากๆนะครับ แล้วทำให้ เขาเรียกว่า เกิดมลพิษนะครับในพื้นที่ซึ่งจริงๆเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยนะครับมันก็ดีอย่างนึงคือเราไปขายเสร็จปุ๊บเราก็กลับบ้านถูกไหมฮะ เราก็กลับบ้านแต่ว่าคือคนที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะบางทีขยะที่มันส่งกลิ่นเหม็นนะครับแล้วก็เน่าแล้วบางทีเนี่ยมีพวกเลือดพวกอะไรหมูที่เราจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดีนะครับที่จะทิ้งซึ่งปกติเนี่ยการ จัดเก็บขยะของเทศบาลหรืออบต.อะไรก็ดีเนี่ยครับเขาจะให้แยกขยะนะครับเป็นขยะเปียกขยะแห้งซึ่งขยะเปียกเนี่ยก็ใส่ถุงห้อยไว้ต่างหากนะครับแล้วก็จะมีรถมาเก็บต่างหากนะฮะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็ไปใส่ถุงเดียวกันนะครับใส่ถุงเดียวกันพอเวลามาเก็บขยะนะครับนึกสภาพออกเวลา พนักงานเก็บขยะเนี่ยนะครับเขายกถังขึ้นนะฮะมันมีน้ำนะครับมันก็จะไปหกเลอะเทอะใส่เขานะครับคิดสภาพดูถ้าเป็นเราเนี่ยจะขนาดไหนนะครับขยะนี่เราก็ไม่ชอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็มันก็ส่งกลิ่นเหม็นนะครับ ซึ่งถามว่าถ้ามีการจัดเก็บทุกวัน มันก็ดีนะ คือเทศบาลเข้ามาทุกวันมันก็โอเคครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะไม่ ได้เป็นแบบนั้นนะครับเทศบาลเนี่ยเขาจะ มีเวลา ดูแลเนี่ยในเป็นบางวันนะครับเป็นบางวันไม่สามารถที่จะมาเก็บทุกวันได้เพราะว่าบางทีเนี่ยเขตมันก็มีหลายเขตมีหลายจุดที่จะต้องดูแลนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะมามุ่งดูแลในส่วนของ พื้นที่ของเราอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นผมจะฝากทีมงานนะครับว่าขยะเนี่ยต่อไปจะให้เก็บกับ ทุกร้านทุกตลาดนะครับซึ่งก็ทำมาตั้งนานแล้วแหละฮะเป็นการช่วยลดปริมาณขยะส่วนไอ้เรื่องจ้างคนเก็บมันมีอยู่แล้วนะครับเก็บนั่นคือเคลียร์ส่วนน้อยนะครับเคลียร์ส่วนน้อยแล้วก็จริงๆพวกเราอยู่กันเยอะนะเป็นส่วนรวมถ้าเราช่วยกันเนี่ยมันจะดูดีมากแล้วก็สะอาดมากนะครับตลาดแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คือทุกคนน่ะ คือเห็นแก่ตัวไง ก็คือฉันไม่อยากรับผิดชอบไม่มีใครชอบขยะแล้วคิดดูว่าคุณทิ้งไว้ใครจะชอบขยะนะครับ แล้วถ้าคนอื่นมองว่าคุณเป็นขยะคุณก็ไม่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยเหลือกันแล้วก็ดูแลกันนะครับต้องฝากไว้เกี่ยวกับเรื่องของการจัดเก็บขยะนะครับของ ในแต่ละตลาดนะครับ พยายามดูแลช่วยกันแล้วก็เก็บกลับทุกคนนะครับ ซึ่งมันถ้ามันกระจายออกไปแล้วเราเก็บกลับไปทิ้งที่บ้านให้ถูกต้องถูกสุขลักษณะนะครับ แยกน้ำแยกขยะเปียกขยะแห้งดีๆเนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเก็บกลับแต่ขวดอย่างเดียวนะฮะบางคนนี่เก็บแต่ขวดนะครับ ขวดแก้วขวดพลาสติกเพราะคิดว่ามันขายได้นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าคือพวกขยะเปียกขยะแห้งเนี่ยแล้วช่วงนี้มันหน้าฝนนะครับ หน้าฝนเนี่ยมันทำให้ขยะเนี่ยส่งกลิ่นเหม็นมากนะครับ ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วแต่ละปีเนี่ยขยะมันก็มีปริมาณเยอะเนาะแต่ถ้าเขตไหนมีระบบการจัดการที่ดีนะครับ เกี่ยวกับการจัดการขยะมี การแยกขยะก็จะมี การรับซื้อขยะด้วยนะบางเทศบาลที่เขาทำนะครับ แต่บ้านเราก็ยังไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ถ้าทำได้มันก็จะช่วยให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการดูแล สุขลักษณะแล้วก็ สภาพแวดล้อมในพื้นที่ของเราที่เราอยู่เนี่ยมันสะอาดขึ้นนะครับ แล้วมันก็ไม่ส่งกลิ่นเหม็นเนี่ยอย่างเงี้ยฝนตกตลอดเงี้ยนะครับ มันก็คือโอกาสที่มันจะ แห้งเนี่ยมันแทบไม่มีเลยนะฮะ มันจะมีอยู่ จุดหนึ่งนะครับ ถ้ามีทุกคนเคยสังเกตนะครับ เส้นหล่มสักหล่มเก่านะครับ จะมี จุดทิ้งขยะนะครับ จะมีที่อยู่ข้าง สถานที่ทิ้งขยะนะครับ ซึ่งปกติที่เพชรบูรณ์เนี่ยแพงมากนะแพงมากแต่ที่เขตนั้นนะครับ ขายอยู่ไร่หนึ่งไม่กี่แสนเนี่ยนะฮะ ก็คิดดูว่าขนาดเป็นที่นะครับ ที่จริงๆมันน่าจะแพงเนาะแต่พออยู่ใกล้ขยะก็ไม่มีใครอยากได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับทีมงานนะครับ ทีมงานของเรานะครับ เพื่อที่จะดูแลแล้วก็รักษาความสะอาดช่วยกันนะครับ